เคยสงสัยไหมคะ ว่าแมวที่เกิดในราศีกรกฎมีลักษณะนิสัยอย่างไร ลองจินตนาการถึงแมวที่มีความอ่อนไหวง่าย ติดบ้านและรักเจ้าของสุดๆ แมวกรกฎจะออกแนวอ่อนไหวง่าย ติดบ้าน และให้ความสำคัญกับความรู้สึก พวกเขาเหมือนมีเสาอารมณ์อยู่ที่เจ้าของ เจ้าของอารมณ์แบบไหนเขาจะปรับตามแบบนั้น วันไหนคุณเครียดลองสังเกตดู เขาอาจเดินเข้ามานั่งใกล้ๆ เงียบๆ ไม่ได้เข้ามาเล่น แต่เข้ามาเพื่ออยู่ข้างๆ นี่คือภาษาของแมวที่ว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ แมวกรกฎชอบพื้นที่ที่สงบ ชอบมีมุมโปรดในบ้าน ชอบของนุ่มๆ ผ้าห่ม หมอน หรือเตียงที่นอนซ้ำทุกวัน เพราะความมั่นคงสำหรับเขาคือความสบายใจ ถ้าคุณมีแมวที่นอนเบียดคุณทุกคืน ตามคุณไปทุกห้อง แต่ไม่ค่อยส่งเสียง แค่คอยอยู่ใกล้ นั่นคือเขาเลือกคุณแล้ว ใครมีแมวกรกฎอยู่บ้าน คุณไม่ได้เลี้ยงแมวธรรมดา คุณกำลังอยู่กับเพื่อนที่เข้าใจ กดติดตามไว้แล้วมาเปิดโลกแมวไปด้วยกันค่ะ